สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลย All New Honda HRV นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยอยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หากเปิดไฟนะคะ ก็มีระบบไฟเดิมนะคะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองเปิดใช้งานกันค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ตำแหน่งสายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย รับรองนะคะ ว่าได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ที่ด้านหลังค่ะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์นี้ได้เลย ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ตัวฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเปิดเดิมที่ด้านหลังนะคะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะนี่ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ 3 ครั้งเท่านั้นเองสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยนะคะ และขาดไปไม่ได้เลยเป็นในส่วนของตัว kick sensor ค่ะตำแหน่งอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะเตะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเตะเปิดและเตะปิดได้เลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ